เอาลงไปแล้วมัน
บ่แม่นเราไปนั่งขายอยู่เถียง
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube บ่มีคนสำเริงครับวันนี้มาก
นั่นบ่สิใหญ่โอ้ขาตัวนั้นตัวนั้นบ่
เออพูดหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งอยู่
โอ้ย ราคาแพงเนาะราคาใหญ่
น้ำกับกุญแจมา
ฮะ
ของแปลก
เอารถไม่น้ำ
เอาคันนี้ไปเกะ
ปั๊มไฮดรอลิกกันล่ะมันเอาบ่ได้ใส่
เอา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  เอาเอาคันนี้ไปแกไปเอาอันนี้ลง
ฮะ
ปั๊มยกหาง
เออปั๊มยกหางเอาดีวิแกดิล่ะ
โอ้ย ของด่ามันก็อยู่สูง
บะมันสิอยู่สูงหยัง
สูงกว่านอน
มันก็สิยกขึ้นสูงเติบอยู่ตัวก็สิปีตัวพี่
บ่นี่ของด่ามันก็อยู่สูงอยู่นี่
สูงแล้วเนาะ
สูงแล้วแต่แม่นเอารถเกี่ยวใส่กระดากจูเลยแหล้ว
ใส่รถเกี่ยว ล้อหน้ามันขึ้นเลยเดี๋ยวล้อหลัง
ดากค่าหินมาเลยแหล้ว
หลัง
<laughs> ล้อหน้า
หลังลอยอยู่เลย
เผาเผาหน้านี่ลอยเลยแหล้ว
เออเข้าหน้าลอยเลยพี่
โอ้ยางขาดเลยว่ะ
หามันเลย
อืม
หาเรื่องเมื่อกี้นี้ดำปึ๊ดเลยถอยขับจิล่ะ
ปดปดปดก็
เออปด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 เลย
จีกออกเลยเหรอ
ยางขาดเลย ตายกำลังเห็นนี่นี่
เอามัน มันบ่ได้ต่อสายพานบ่นี่
มันนี่ความมัน มันบ่ได้ไถเนาะลากซื่อ
อืม
ใช้
โอ้ยปั๊มยกหางพร้อม หัวหน้าหัวหน้าเอาไปใส่ดำนี่ นี่ ไปซื้อกระบอกไฮดรอลิกมาใส่
เอานี่มาใส่เป็น power ดีกว่า ทำอะไร
มันก็เลี้ยวง่ายอยู่เดะมันบ่ได้หนักเดะ
ไว้ไว้เป็น ใส่
บ่ได้หนักอีล่ะ
เออ
ก็ไม่หนากันแหละ
มันบ่หนักเดะนี่
แต่มันใหญ่เนาะพวกอะไรใหญ่สินัก
มันก็บ่หนักดอกกูถือว่าฝืนเนาะ
มันก็บ่ถือว่าฝืด
เออ
ถ้ารอมันเรียนได้มันก็ขยันได้มันก็เลี้ยวง่ายอยู่เด้
อืม เพราะว่ามันบ่ได้กดหน้าแรงมันบ่ได้หนักหนา มันล้อมันบ่ได้กดพื้นหนัก ขายครับขายขายอีกแล้วนี่
เปิดท้ายคลิปบ่นี่
ขายคลิป
โอ้ย
เออ
กำลังหัวถ่ายคลิป
คนก็ขายคือคน
โชเฟอร์
ว่าบอกรถหนึ่งเสีย
ก็ขายคนก็ขาย
คนก็ขาย
รอเบิด
ให้ฟรีคนให้ฟรี
คนพี่คนพี่
คนฟรีมาเอาแหน่
คนพี่บ่ได้ขายคนน่ะแถมแถม
ขายบ่ออกหรอกแถมอย่างเดียว
คนแถมรถ ซื้อรถแถมคน
ขาย ขายอันนั้นขายรถพร้อมขายคนพร้อมเด้ เอาไปใส่งานเนี่ย
เออ เอาคนไปใส่งานเนี่ยวะ เออซื้อรถแถมคน
โอ้สภาพนี้ก็ได้อีดอก
โอ้พอซื้อมาใช้อยู่เด้อมัน
อืม
บ่ มันไคกว่า
มันมันใคร
มันมันไคกว่าเอารถรถแต๊กๆเราไปเฮ็ดเดะมันนั่น
เว้ยแกมันไปขาย
เกียร์มันมันได้กว่ากันนะทรงทรงมันได้กว่ากันนะ
แกมันไปขายนี่มันเกิดประหยัดรถไงอยู่ไหน
อืม
โอ้ยยากประหยัดแล้วเนาะ
เนี่ยมันก็ ตบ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 มันแห้งกว่ารถไถนาอยู่ไหน
อืม
มันมัน
มันมี
มันมันมัน มันบ่แห้ง
มีสองเกียร์
สองเกียร์
สองเกียร์
อันนี้
เจหนึ่งเกียร์สอง
อิหยังนี่มันแตกแล้วตัวนี้เชื่อไหมเด้อนี่หลุดแล้วเด้อนี่
ใจ ใจ
นี่ หรือปอกมันซื่อๆบ่หมุนเบิ่ง
บอกมัน
บ่
แต่ก่อนน่ะมัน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 ขันน็อตบ่หันบ่แน่นไปขันมันแน่น
เอาจังซี่แหล้วมึง แบบ
โอ้ยสิแล้วแก ไปเกี่ยวเนาะ
เอาเครื่องไปเฮ็ดใหม่
โอ้ยเอารถส่งมันดีแล้วมันมีแห้ง
เฮ็ดเครื่องมาเฮ็ดท่อใส่บัดนี้ <laughs> ตับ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 
บ่เกินสามมื้อเด้อผมเนี่ยไปเฮ็ดผลิตออกมาคือกัน
กันได้ ร้อยห้าร้อยหกนี่โอ้แล่นกี่มันหยังแหล้ว
ถ่ายคลิปกระบอกนี่ที่เรายูทูบเบอร์
เออยูทูบเบอร์
เขาบ่ได้อยากฟังคนเว้าเขาอยากเบิ่งเด้ มีฮอด
บ่บอกว่าอธิบายบ่ค่อยสิฮู้บ่
เนี่ยลองครับ
เอาเอาครับครับให้เบิ่งแหน่ครับให้เบิ่งแหน่
ครับบ่เป็นมานั่งนี่ครับบ่เป็นนี่นี่ ขึ้นมาครับเป็นอยู่
ของมันยากรถเกี่ยวก็ยังขับได้อยู่ภาษายังรถ
เออ
ครับบ่เป็นเกี่ยวครับบ่เป็น
เกี่ยวมันสิได้ครับ
แนมเห็นล้อมันอยู่ปานนี้มึงเบิ่งล้อก็ได้ตั่ว
เอาป้ากับคนอยู่ข้างหลัง เอาหนังคนกันแต่ส้นต้นไม้กันเด้
แต่ว่า
มีดแม่เหลี่ยมคันมันกล้าว่านี่มีดตัดสายพานออก
มามาทางนี้บ่เกี่ยว
เอาตีนยันสายพานไว้ก็ได้ตั่ว
อืม
นี่จะสอง
อืม
เนี่ย
จักจักเกียร์จักเกียร์
สองเกียร์
สองเกียร์ เกียร์หนึ่ง
สองเกียร์
ว่าง เดี๋ยวนะเกียร์หนึ่งเขาบ่ได้
สองเกียร์ ว่าแล่นมาว่าหั้นก็เร็วเติบอยู่เด้อ
เกียร์หนึ่ง โอ้มันก็เร็วอยู่เร็ว
โอ้ย
เนี่ยมันก็จะบ่เห็นแกไปขี่ยางเอารถใหญ่แกขี่ยาง
ใช่
เห็นใครขี่ยางอยู่
โอ้ยทางมัน ทรหด
เดี๋ยวมันจะแห้งอีกวะ
ทางมันมาทางมันเอียงแห้ง
บ่
เออ ทางแบบมันเซาะเอียง
ใหญ่แก ไปที่ไหนไปน่ะ
เอาไปติล่ะ
ครับบ่ผิด
กกยางเหลาไปเลยวะ
ไปทางนี้
เออกกยางเอออย่างเงี้ยมึง
ตีเกียร์มึงเต้ย กันนั่นตัว
มันจะได้ขี่ไกล
กกยางบ่เล่าดอก
มันมันจังมีเบรก
ไปทางคุณจะได้ขี่ไกล
ใช้กกยางบ่เล่าดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวได้พลาด
ระวัง
เออจะได้ดอกทีเดียว
ระวังนิ้วโป้ระวังนิ้วโป้ตีนเด้อ
ระวังกินคนที่ห้าได้เลย เดี๋ยวเอากระทะก่อนวะ
กันเลยไงกันยืนไม่เห็นดิ
เอาเอา
เด็กอย่าลุกกันล่ะ
อย่าลุกแห้งอย่าเบรกนะ
โอ้มันเป็นสายพานบ่
อย่าเบรก
ฮะ มันมันมันเป็นสายพานจังซี่บ่มันมีขาดบ่ เอาเอาเอา เร็วเนาะเกียร์หนึ่งเร็วปะเนี่ย ถอยมาถอยมาปะเนี่ย เออ เบรกอยู่ดีแต่ว่า โอ้เร็วโพด
เรียกตามตามผมหรอก
ห่วยห่วยห่วย
จะขั้นจะขั้นเรื่องอยู่แล้วมันบอกว่าได้กิน
แม่นมันลงคันเร่งนะ
เออ
โอเคก็เลยไว้ที่เตียน
ก็เลย ก็เลย ก็เลยไอ้เว้ยก็เลยไม่ได้กินให้
โอ้เบรกจึกเลย
เยอะเยอะเร็ว
ถอยมาถอยมา
ก็ดีดีเว้ย ขอท่าขอท่า
ใคร ใครกว่าเอาอั่นรถใหญ่ไปลากอยู่ได้หน่อยยังก็ได้ประหยัดพร้อม
ว่า แต่ใครกว่าเนาะเก็บมามาขายเนาะ
อืม
มันแกต้องเคี้ยวไม่เสร็จนี่ว่าด้วยนี่ รวยรวยรวยกันเลย
เอาไป
โอ้ลอยแรง ลอยแรงก็แรงได้ หมดหมด
จับไปยังล่ะสิลงไปทงอยู่
ลงทงได้ล่ะหากว่าสิไปต้มไก่ หาไก่
ลงไกลเลยหาไกลใส่ละ
แถวนี้ เดี๋ยวมันอยู่งานของงกตีหลด
บ่มันนี่เสี่ยวสาย
นี่งานเที่ยวอยู่
เสี่ยวสาย
เอาไปเฮ็ดหยังไปห้องน้ำ
เอาไปไว้หน้า
เอามาขับเอาไข่มาคือหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวสายผ้ามันอยู่
คลิปนี้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
เฮ้ยมันหมุนหรอกนะ
พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นี่ขึ้นไปกับทายย่อมจุดละ
มันไม่ยังพอไปเดี๋ยว